มาครับ บักทัน ทันสามรส พริกแจ่ว ทันสามรส คือหม่อง มันหวาน ส้มๆ แซ่บอยู่ครับ ในไปถ้าปลูก บ่มีแมงเลย คิดฮอดแบบสมัยเลี้ยงควายเป็นเด็กน้อยเนาะครับ บักทันตามท่งตามท่าตามคูห้วยนะ ห่อพริกเกลือไปนำ เนี่ย ยามลมวีๆ จั่งซี้ล่ะ หล่นบัดนี้ กาบขี้ดินอยู่ เดี๋ยวนี้เขามีแบบปลูกเนาะ แต่กี้ยังหากินตามแบบ บักทันบ้านๆ เกิดเองตามธรรมชาติไหมครับ ครับผม ส้มบ่ส้มแฮงนะครับ ส้มพอดีๆ อมเปรี้ยวอมหวาน มื้อนี้ก็ลมแฮงครับ สองมื้อละ เมื่อวานมื้อนี้เนาะ ลมแฮง สิหนาวแต่ปีใหม่บ่ เรื่องใด บอกมา
กินแล้ว
มาแล้วสาวเอามา เอาเก้าอี้มานั่งครับ เก้าอี้มานั่ง ไปนำบ่ตลาด
ไป
เอาเก้าอี้นั่นมานั่ง เอาวางทางนั้นล่ะจ้ะ ไปบ่โรงเรียนมื้ออื่น
ไป
แซ่บอยู่เด้เนาะแม่ แซ่บบ่ มันบ่ส้มแฮง มา <coughs> อมเปรี้ยว ได้หลายก็เข็ดแข้วอยู่เด้ เอามาเสียมา
ติดปาก
มันกรอบดีเนาะ
มันกรอบ
กรอบแล้วมันบ่มีแมงพร้อม หวานบ่มีแมงเลย
เนี่ย ปกติทำงานแซ่บ แต่ละแซ่บ มี
มันสิเป็นแมง
มีแมงแล้วก็มีหนอน เนี่ย เบิ่ง บ่มีเลย
บ่มีหนอนนะครับเนี่ย หนอนบ่มี
จักบาท
20 บาท
ได้หลายอยู่
มันก็ยังจำได้หลายอยู่ มันบ่แม่นแบบหวานแบบอย่างเดียว แบบเปรี้ยวอมหวานอย่างเงี้ย กินไป
เรื่องมาก
คือรสหลาย
ถ้าเราไปเก็บเอาเองมีแต่หน่อย
มันคนละพันธุ์ เนี่ยที่ต้นอยู่ตรงเนี้ยที่เขาหั่นออกแล้ว มันเป็นหน่วยคนละพันธุ์ไง
หน่อย นี่น้อย
มันนี่ลมแห้งอย่างเดียว
มื้อวานก็อากาศแปรปรวนอีกแล้วตกบ่ตกตกบ่ตก
ลมแห้ง กินไปกินมาเค็ดแขว จะมีความแบบ ขมเปรี้ยวอยู่นะ แม่กินให้มันเลย แม่บอก หน่อยมันพอดีเนาะ มันเหิมๆพอดี